สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเรา V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 531 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของเกมนะ Moonbix นะ เกม Binance เกมบน Telegram นะTelegram นะ เขียนงงๆไง บน Binance นั่นเองนะ จริงหรือหลอกอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าช่วงนี้ก็มีกระแสนี่ผมก็เข้าไปเล่นเมื่อวานนะก็มีเกมนี้ออกมานะ หลายคนบอกเป็นเกมของ Binance นะ แล้วก็มีข่าวออกมาว่าเกมMoonbix Binance บน Telegram เนี่ยเป็นเกมของ Binance นะแต่ว่าก็จริงๆมันก็ยังไม่มีเครื่องหมายรับรองนะแต่คนก็เข้าไปเล่นกันแล้วรวมผมด้วยนะ ก็ล่าสุดก็มีข่าวหลุดจาก Binance นะเว็บเทรดคริปโตอันดับซุ่มโปรเจกต์ Moonbix นะเป็นเกมมินิเกมบน Telegram นะ เกมก็ดังกล่าวจะคล้ายๆกับเกมก็เรียกว่าเกม Fat Classic นะเหมือนตกปลาเหมือนยิงอะไรสักอย่างนะ ก็เกมมาแนวนี้นะ เกมดังกล่าวก็เปิดตัว โดยนำสู่ภายนอกนะ Binance ก็ไม่รีรอที่จะชี้แจงว่าโปรเจกต์ดังกล่าวกำลังพัฒนาจริงๆแต่ว่าวันเปิดตัวยังไม่ระบุนะ ก็เกมนี้ที่มาก็ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่านะ <laughs> ทำเหมือนแบบยก Binance มาเลยนะเกมนี้นะก็มารอดูกันว่าจะเกลือแค่ไหนนะเกมนี้นะจริงหรือหลอกนะ Binance ก็บอกยังไม่เปิดตัวแค่ซุ่มพัฒนาเฉยๆนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะก็ระมัดระวังด้วยละกันนะเกมนี้นะใต้คลิปก็จะมีลิงก์สมัครใต้คลิปจะมีลิงก์Moonbix นี่แหละ <laughs> Hamster Kombat ก็ใกล้แล้วนะใกล้ปิดฟาร์มแล้ว Major Point GameFi Blue Token ก็ว่าบัก Binance OKX นะ แล้วก็เกมคล้ายๆตัวละครคล้ายๆ CEO ดังนะ ก็ใครสนใจก็สมัครได้นะขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย